สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว PARAMAPORN CHUNU รหัส 6350110024 สาขา ICM นะคะ วันนี้จะมาทำเรื่อง Multi Controller ผ่านไฟผ่าน UniFi นะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะให้มาที่Winbox นะคะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆต้องไปล้าง Reset Config ก่อนนะคะ ก็หนูก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ วิ่งเราก็ใส่แอดมินโอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาที่หน้า Wireless นะคะ แล้วก็เปิดใช้งานอันที่2นะคะ ก็คือ WAN 2นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็มาที่สแกนนะคะ สแกน interface เป็น VLAN 2นะคะ แล้วก็กด Start ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมนะคะ ก็หนูจะใช้เป็น Wi-Fi หอกิติพลนะคะ ก็กด Connect เลยค่ะ ก็จะขึ้นตรง SSID นะคะ เป็นชื่อที่เราจะเชื่อมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม Security Profile ในหอนะคะ ก็เป็น password นะคะ ก็เดี๋ยวก็ apply โอเคไปก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ Security Profile กดบอกเพิ่มนะคะ แล้วก็ Profile 1 โหมดก็เป็น Dynamic Key แล้วก็ติ๊ก APA 2 นะคะ แล้วก็ใส่ password password นี้จะเป็น password ของไวหอที่เราเป็น password Wi-Fi นะคะ ของหอที่เราเชื่อม โอเคค่ะ แล้วก็ apply โอเค เมื่อเราเพิ่ม security profile นะคะ เราก็มาเพิ่มตรงที่เดิมเลยค่ะ ในกิติพลนะคะ ก็เป็นโปรไฟล์1นะคะ ที่เราสร้างเมื่อกี้ apply โอเค แล้วก็จากนั้นนะคะให้มาที่ IP DHCP client นะคะ เราจะมาเพิ่ม DHCP client นะคะ ใน VLAN 2 นะคะ ก็ apply โอเค โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็มาที่ IP firewall นะคะ แล้วก็มาที่ NAT นะคะ มาที่ NAT ตรง change นะคะ เป็น segnet แล้วก็ out interface จะเป็นWAN 2 นะคะ VLAN 2 แล้วก็ เอ้ย WAN 2 แล้วก็ action นะคะ masquerade นะคะ แล้วก็ apply โอเค อะไรอะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเพิ่ม NAT ใน Firewall แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม bridge กันนะคะ ก็ bridge 1เลยค่ะ เรามาสร้าง bridge 1ก่อน apply โอเค แล้วก็มาสร้างพอร์ตใน bridge นะคะ ตั้งแต่ Ether 1ถึง Ether 5นะคะ สร้างใน bridge 1นะคะ ก็ apply copy Ether 2 Ether 4 Ether 5 apply โอเค โอเคค่ะ เมื่อเราเพิ่ม Ether 1ถึง5ในพอร์ตนะคะของ bridge นะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ ก็มาที่ IP address นะคะ เราจะมาเพิ่มหมายเลข IP address ให้ bridge 1นะคะ ที่เราสร้างเมื่อกี้ก็ bridge 1เลย แล้วก็เขียนเป็น 192.168.99.1/24 นะคะ 192.168.99.1/24 ใน bridge 1นะคะ apply โอเค ต่อไปเราจะมาเซตค่า เราเซต address แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซต setup ในเซิร์ฟเวอร์นะคะ DHCP server แล้วก็มา setup เมื่อกี้เลยของ bridge 1นะคะ ที่เราเพิ่มหมายเลข IP address เมื่อกี้นะคะ พอเรากด bridge 1ใช่ไหมก็หมายเลข IP address ที่เราใส่ไปนะคะ ก็มีหมดเลข DNS นะคะ ต่อไปนะคะก็มาที่ IP เราจะมาติ๊ก allow remote request ใน DNS มาที่ IP DNS นะคะ แล้วก็ติ๊ก allow remote request apply โอเค โอเคค่ะ พอเราติ๊ก allow remote request แล้วนะคะ แล้วก็มาที่ โอ้ย ก็มาที่ IP DNS เหมือนเดิมนะคะ allow remote request apply โอเค DNS เหมือนเดิมนะคะ มาที่ static นะคะ แล้วก็เพิ่ม static เข้าไปนะคะ ชื่อจะเป็น my controller T R O L L E R mycontroller.net นะคะ ส่วน address ก็เป็น 192.168.99.2 นะคะ my controller นั่นโอเค แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น AP full นะคะ LOOR 1.net หมายเลข IP นะคะ ก็จะเป็น 192.168.99.3 นะคะ ก็ apply โอเคเลยค่ะ เมื่อเราเพิ่มค่าตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาที่ interface นะคะ interface แล้วก็มาที่ VLAN นะคะ เราจะมาเพิ่ม VLAN 10 กับ VLAN 20 นะคะ ก็ชื่อก็เป็น VLAN 10 ID ก็เป็น 10 เอา interface ก็ ether 5 นะคะ apply โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น VLAN 20 เลขหมาย ID ก็ 20 แล้วก็อันนี้ก็เป็น ether 5 เหมือนกันนะคะ apply โอเค โอเคค่ะ เมื่อเราเพิ่ม VLAN 10 กับ 20 แล้วนะคะขั้นต่อไปนะคะเรามาที่เพิ่มหมายเลข IP address ให้ VLAN 10 กับ VLAN 20 นะคะ ก็มาที่ IP address แล้วก็เพิ่มหมายเลข 192.168.10.1/24 นะคะ แล้วก็เอา interface จะเป็น VLAN 10 นะคะ เอ้ย อ๋อ VLAN 10 ค่ะ แล้วก็ apply copy อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ของ VLAN 20 นะคะ ก็เป็นเปลี่ยนเป็น 20 apply โอเค โอเคค่ะ แล้วก็เพิ่มหมายเลข IP address ใน VLAN 10 กับ 20 แล้วนะคะ ต่อไปก็มาที่ Setup เราจะมา Setup IP DHCP Setup ให้ เอ้ย DHCP Server นะคะ เราจะมา Setup ค่าให้ตัว VLAN 10 กับ VLAN 20 นะคะ ก็เลือก VLAN 10 กด Next เลย มันก็จะค่าที่เราใส่ไปนะคะ แบบว่าตั้งแต่วงไหนถึงไหนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น VLAN 20 ค่ะ เมื่อเพิ่ม Setup เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาก็มาที่ Release นะคะ แล้วก็มา ดับเบิลคลิกเลยนะคะเห็นไหมคะว่ามันจะเปลี่ยนค่าตรงนี้จะเป็น 192.168.99.2 นะคะก็ถูกต้องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุด3ในจุด2จะใน Ether 4ส่วนจุด3จะอยู่ใน Ether 5นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็เอา make static ออกนะคะ เพราะว่าไม่ให้ค่ามันล็อกนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะแล้วก็ หลังจากนี้นะคะก็มาที่ ลองมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ network สักครู่นะคะ ดูสถานะ โอเคค่ะ ก็เราต้องมาเช็คนะคะว่า IPv address ก็เป็น 192.168.99.2 นะคะ ก็ถูกต้องนะคะก็โอเค แต่ถ้าเหมือนมันไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาใส่ค่าที่ตรงนี้เอาเองนะคะ ตรงนี้ ก็เสร็จตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราจะมาที่ cmd นะคะก็มาที่ command prompt นะคะ แล้วก็ping เลยค่ะ ip config นะคะโอเค แล้วก็จะบอกหมายเลข IP address IPv4 address นะคะ ก็คือ 192.168.99.2 นะคะ ต่อไปก็ ip config ทับ lease ค่ะ แล้วก็ ip config ip config ทับ renew นะคะโอเค พอเสร็จตรงส่วนตรงนี้นะคะก็มาที่ PuTTY นะคะแล้วก็เขียนเลยค่ะ 192.168.99.3 Open โอเคค่ะ พอเข้า PuTTY แล้วนะคะ ก็เขียน ubnt ubnt โอเคค่ะ โอเค ก็พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะมาเซตค่านะคะใน PuTTY นะคะ เป็นค่า เป็น set d เดี๋ยวโอเคทำไมมันนิ่งจัง set d Set default AULT พอเรา LT นะคะ ก็คือ set default ก็คือเหมือนเซตค่าดั้งเดิมค่าแต่แรกนะคะ ก็ปุ๊บก็มันกำลังเคลียร์โอเค พอเรา set default ปุ๊บนะคะ ก็มาที่ UniFi เลยนะคะ ก็มาที่ UniFi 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 นี่ค่ะ ก็เพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะคะ มันกำลังโหลดสักครู่นะคะ ใช้เน็ตโอเค ก็กด run browser เลยนะคะ ก็ใส่ password เลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ต้องไปสร้างก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็พอเราเข้ามาในหน้า UniFi แล้วนะคะ ให้เรามาที่ Device ก่อนนะคะ มันขึ้น โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวรับสัญญาณ UniFi นะคะ ก็ที่หนูเชื่อมนะคะ ก็หมายเลขก็คือขึ้นหมายเลข IP ที่หนูใส่ไปนะคะ ก็คือ 192.168.99.3 นะคะ ต่อมาก็มาที่ มาที่ setting นะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ ก็ติ๊ก enable SS ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ admin admin นะคะ ก็เพื่อให้เราสามารถจำค่าได้นะคะ ก็จำได้ไม่ลืมนะคะ ต่อมาก็มาที่ wireless network นะคะ แล้วก็จะมาทำในส่วนนี้นะคะ ก็กด create new นะคะ เราก็จะมาสร้างให้ staff นะคะ ก็เขียนเป็น Wi-Fi ขีด staff แล้วก็ติ๊ก AP WAP Personal นะคะ ก็คือให้มันสามารถเข้ารหัสได้นะคะ ก็1ถึง9แล้วกัน 4 5 6 7 8 9 แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ติ๊ก AP WPA 3 นะคะ Support แล้วก็ WP 3 โอเค แล้วก็ส่วน Network นะคะ ให้กด default ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างในตัว Network ทีนะคะ ก็กด save ไปก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Wi-Fi อันนี้จะเป็นของ Customer นะคะ ก็เห็นไปเลยนะคะ Customer แล้วก็เท่านี้เลยค่ะ ก็ default ไปก่อนนะคะ ของ Customer จะไม่มี password อะไรนะคะ ก็เมื่อเราใส่ค่าใน Wireless เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของ Network นะคะ ก็เดี๋ยวหนูขอลบอันนี้ก่อน มันมีอยู่แล้วเนี่ยก็เพิ่มเลยค่ะ ก็ Network นะคะ ก็ชื่อก็เป็น VLAN 10 นะคะ VLAN 10 อันนี้นะคะตัว VLAN 10 จะเป็นของ staff นะคะ แล้วก็ Purpose นะคะ ก็จะเป็น VLAN only ส่วน VLAN ก็คือ 10 นะคะ แล้วก็เซฟเลย ต่อไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นของ customer นะคะ ก็คือ VLAN 20 นะคะ VLAN 20 VLAN only เหมือนเดิมค่ะ 20 เซฟนะคะ แล้วโอเคค่ะ พอเราใส่ Network ใน VLAN 10 กับ 20 แล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มค่าเหมือนเดิมเลยค่ะ Edit เราจะเพิ่มในของ Customer ก่อนนะคะ Customer Network จะอยู่ที่ VLAN 20 นะคะ กด Save ส่วนของ Staff นะคะ ของ Staff อยู่ใน VLAN 10 นะคะ Staff VLAN 10 Customer VLAN 20 นะคะ ก็กด save เลย โอเคค่ะ พอเราทำส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ ต่อไปไปที่ device นะคะ แล้วก็กด adopt นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็พอเรากด adopt นะคะ ตัว UniFi จะเป็นไฟสีฟ้านะคะ ก็คือมันกำลังทำงานอยู่นะคะ ก็ต่อไปนะคะ มาที่ ที่อันนี้ แล้วก็มาที่ config นะคะ พอมาที่ config แล้วก็อืมอืมเอา use global AP setting กับ 90 กับอัน 90 channel ออกนะคะ แล้วก็กดอันนี้เลย แล้วก็เราจะมาเปิดใช้งานในส่วนตรงนี้นะคะ ใช้งานได้ไหม
เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อเราจะมาเดี๋ยวนะคะ ก็ตรงที่คำว่า minimum RSSI นะคะ กดเปิดใช้งานนะคะ แล้วก็ อ๋อตรง dBm นะคะ ตรงความเร็วตรงนี้ก็จะลบ ลบ 72 นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ minimum ลบ 72 แล้วก็กด band server นะคะ ก็ติ๊กตรงที่ แบรนด์ตรงแบรนด์นี้นะคะ ก็ติ๊กตรงที่ Preserve 5G นะคะ กดอันนี้เลย แล้วก็ Apply Change นะคะ Apply Change โอเคค่ะ พอเราตั้งค่าตรงนี้ในตัว UniFi เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่ Putty นะคะ Putty เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะคะ Putty ก็ 192.168.99.3 นะคะ U V N T U V N T admin U U อืม U B N T U B T อ๋อ ต้องใส่แอดมินนะคะ เพราะว่าที่เราตั้งค่าใน UniFi เป็นแอดมินนะคะ มันน่าจะเกี่ยวกัน แล้วก็ต่อมานะคะ มาที่ เดี๋ยวจะมา set inform นะคะ set inform http slash 192.168.99.3 8080 ทับ inform นั้นไม่เจอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูจะลองเชื่อมเน็ตดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองของ customer ก่อนนะคะ เพราะไม่มี password โอเค ก็สามารถเข้าเน็ตได้นะคะของตัว Customer เดี๋ยวลองตัวของ Staff ดูนะคะ Staff 1 2 3 4 8 1 2 3 4 5 6 7 โอเคของ Staff เดี๋ยวลองเข้าแอปอะไรเนี่ยอืมเอ่ออืมข่าวแล้วกันอืมสนุก .com นะคะ ก็เข้าได้เข้าเน็ตออกเน็ตได้ปกตินะคะ โอเคค่ะ ก็หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ